สวัสดีค่ะ ดูสิ ดูสิ ตอนนี้เอ็มอยู่ที่น้ำตกวังหินลาดนะคะ อยู่หลังเขื่อนน้ำก้อ ข้างหลังสวยมากเลยค่ะ ดูค่ะ สวยค่ะ อุ้ยสวยมากเลย เพิ่ง คือรู้ว่ามันมีอยู่สักพักแล้วนะคะ แต่ แต่ว่าเพิ่งมา ตื่นเต้นมาก ดูคนเยอะมากค่ะ อากาศร้อนมาก น้ำเป็นน้ำหลังเขื่อนนะคะ โอ้ย หลังอ่างเก็บน้ำ ดูสิคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ ว่าข้างในมัน มันมีอะไรเนาะ นี่ค่ะ มีทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ มาเล่นมีเป็นน้ำตกเป็นหินชั้นๆชั้นๆนะคะ คนเยอะมาก โอ้ย เพิ่งรู้ว่าวัยรุ่นแถวนี้เขามาเที่ยวกันที่นี่เอง <laughs> ดูค่ะ คนเยอะมาก เดี๋ยวซูมซูมให้ดูนะ อุ้ยดูสิคะ น้ำใสมากเลยค่ะ น้ำใสมาก ดีอ่ะ ที่บ้าน บ้านแถวนี้มีที่เที่ยวด้วย ดีใจมากเลย นะคะ เขาส้มตำมาตำมาลูกชิ้นมาปิ้งเองเนาะ ปิกนิก ไม่เก็บค่าบริการนะคะ เที่ยวฟรี เห็นเป็นภูเขาแล้งๆเนาะ อ่างเก็บน้ำแบบ มีน้ำทั้งปี น้ำตรงนี้นะคะ เขาปล่อยไปเป็น เอ่อ น้ำสำหรับเพื่อการเกษตรนะคะ สำหรับหลัง หลัง หลังอ่างเก็บน้ำเนี่ย ก็เปิดให้เล่นน้ำได้ สุดท้ายแล้วน้ำพวกนี้มันก็จะไปตามทุ่งนานะคะ ของเกษตรกรเนาะ เอาไว้ปลูกผักนะคะ ดูสิคะ สวย สวยไหม สวยเนาะ บนหลังเขาตรงนั้นเป็นอ่างเก็บ เก็บน้ำน้ำก้อนะคะ สวยอ่ะ ว้ายชอบ เอาละค่ะ อันนี้ก็คือ แอมมา survey ก่อนนะคะ เดี๋ยววันที่ไม่มีคนเยอะๆเนาะที่ไม่ใช่วันหยุดอะเดี๋ยวมาเที่ยวอีกทีนึง เดี๋ยวมาแบบ อันนี้คนเยอะไม่รู้จะเป็น <laughs> ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน พอดีว่าจะกลับไปบ้าน เห็นเขาติดป้ายมาเที่ยวกันก็เลยลองลองแวะเข้ามาดูนะคะ เดี๋ยววันหลังมาใหม่ วันนี้เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ